สวัสดีค่ะป้าแมวก็อยู่ที่คาวาซากิโมเบสนะคะ มอเตอร์ไบค์อยู่ตรง ซอยศรีด่านสิบแปดค่ะ ตอนนี้ป้าที่ป้ายืนอยู่นี่ก็คือ Kawasaki Z สองห้าศูนย์ SL เป็นสีแดงแดงดำแล้วดำแดงสวยมากอันนี้แดงจริงค่ะแดงเถือกแดงถากแล้วก็ดำจริงดำเงาดำวบดำแวบเลยอันนี้ของจริงแดงจริงดำจริงค่ะนะคะ ดูนี่เลยโอ้โหแล้วนี่ ตัวตัวนี่ตัว ตัวถังเขานี่นะแดงแป๊ดแดงสดใสแล้วด้านข้างของตัวเขานี่เห็นไหมคะเป็นดำดำเงาค่ะ ตัดกับเบาะเบาะนี่จะออกเดี๋ยวนะมันมันสีดำหรือน้ำตาลหรือเทาเทาเข้มกันแน่ เหมือนเทาเข้มเลย ดำดำอ๋อเป็นดำนะคะแล้วก็จะเป็นจุดๆเป็นเออเหมือนลายเหมือนเหมือนสปอร์ตสปอร์ตน่ะแล้วตรงที่คนนั่งซ้อนเนี่ยเขาจะทำเป็นเหลี่ยมเห็นไหมคะมีเข็มขัดทำเป็นรูปเข็มขัดมีแล้วมีสีแดงแป๊ดนี่ตัดขอบเห็นไหมคะ มีเลขสีดำเออรุ่นคือรุ่นสองห้าศูนย์นี่ตัวหนังสือสีดำตัดนะ ไล่ลงมาตรงนี้นี่แล้วเติมน้ำมันเออป้าก็ให้ดูเลอะเทอะไปหมดดูไม่เป็น นี่นะครับพอเปิดนี่ขึ้น ก็จะเติมน้ำมันอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วดูไล่ตรงนี้ไปเลยลงไปเลยดีกว่าป้าชักเลอะและไม่เป็นไม่เป็นนั่นเออนี่ตัวคันเร่งแล้วก็นี่คือเบรกหน้าล่ะนะคะอยู่นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวปิดเปิด สำหรับปุ่มสตาร์ทนี่นะคะนี่คือปิดนี่คือเปิดแล้วนี่ก็คือปุ่มสตาร์ทละค่ะ นี่กระจก อันนี้ก็คือตู้ปลาน่ะหรือ ตามที่ป้าบอกกันเรียกเป็นตู้ปลาอีกแล้ว เดี๋ยวจะงงน้ำมันเบรกเนี่ยนะคะนี่หน้าจอหน้าปัดนี่นี่ตรงนี้ จะเป็นที่เสียบกุญแจนะ ที่เสียบกุญแจเห็นไหมคะนี่แล้วดูหน้าจอเขาน่ารักอะ่ะหน้าจอหน้าจอหน้าปัดเขาเห็นไหมคะนี่ เล็กนะเป็นเล็กเล็กๆมาก เท่ลำแขนลำอะไรตรงนี้ก็นี่ไฟหลีสูงหลีต่ำก็จะอยู่นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นี่นะคะแต่อยู่นี่แล้วก็นี่จะเป็นคลัตช์นะคะตัวนี้เป็นคลัตช์ละ แล้วก็ไล่ลงมาไฟตรงนี้เลยค่ะ นี่ดูหน้า ตรงกะโหลกตรงกะโหลกโอ้เท่ นี่ตรงกะโหลกนี่เขาทำนี่ตรงนี้เป็นดำเงานะมีลูกกระตาทำเท่มากแล้วล่างไล่ลงมาเป็นดำเนียนค่ะตรงตรงไฟด้านหน้านี่เห็นไหมคะ ไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะเป็นหูหูหนูนี่ออกมาซ้ายขวาอยู่นี่ค่ะไล่ลงมาดูโช้คนี่จะเป็นโช้คแบบโอ้โห แบบแข็งแรงทนทานแล้วก็มี มีสีดำครอบแล้วนี่บังโคลนหน้าดำเงาวับเลยนะคะครอบ มี ABS ด้วยนะคะนี่ล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็กด้านหน้าดิสเบรกนะคะด้านหลัง ด้านหลังก็ดิสค่ะดิสเบรกหน้าหลังดิสเบรกนะคะ นี่บังโคลนบังโคลนเขาสวยเขาดำเงาสวยมาก นี่ อันนี้ก็เป็นเอ่ออกอันนี้อกไก่แน่นอนละค่ะ ตรงนี้แน่นอนเป็นอกไก่แล้วนี่ลำไส้ นี่ลำคอละมั้งลำคอลงมาดีกว่าเนาะ ลำคอลงมาลำไส้เอาลำไส้ละนี่ตับไตไส้พุงม้ามเมิ้มนะคะอันนี้ก็จะเป็น เบรกหลังอยู่นี่นะคะ นี่ที่พักเท้าโอเค นี่พักเท้าของคนซ้อนละค่ะ นี่แล้วมาดู มาดูนี่ลำไส้ใหญ่หรือ ลำไส้ใหญ่ของเขาดูสิตรงเนี้ยเขาใช้สแตนเลสหรือโครเมียมเนี่ยนะคะครอบมาแล้วตรงนี้จะเป็นยาวดำชี้ขึ้นมาอย่างนี้เลยยาวมาอย่างนี้แล้วก็ตรงท้ายนี่ก็ที่ก่อน หรือท่อไอเสียเนี่ยเดี๋ยวบางคนจะงงนะคะแล้วนี่ตรงนี้ก็จะเป็นสแตนเลสหรือหรือ เนี่ยค่ะเป็นสแตนเลสหรือโครเมียมเนี่ยครอบอีกทีแล้วตรงนี้นะคะจะเป็นนี่ ท่อไอเสียหรือป้าเรียกลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กของป้านี่แหละนี่ล้อด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันเห็นไหมคะ มาตรงนี้เลยนี่บังโคลนก็จะอยู่นี่แล้วโช้ค คันนี้โช้คจะมีอยู่ตรงกลางนะคะมีโช้คนี่เห็นไหมคะ มีสีขาวๆกำไลสีขาวเหมือนกำไลสีขาวๆพันอยู่นี่โช้คนี่บอ มีอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเห็นไหม เอ่อตู้ปลาตู้ปลา ตู้ปลาน้ำมันเบรกนั่นแหละนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นลูกโซ่นะคะเห็นไหมคะเห็นชัดๆเลย ตรงเหนือลูกโซ่เขาจะเป็นสีดำคาดลงมาเห็นไหมนี่นะคะเป็นลูกโซ่ ไฟท้ายป้าให้ดูยังเอ่ยนี่ไฟท้ายสีแดงแป๊ดแปะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาป้ายส่องทะเบียนไฟทับทิมโอเค ครบจบ เห็นไหมคะดูครบหมดแล้ว ลำไส้ใหญ่ลำไส้เออเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นไหมคะ มีอยู่ตรงกลางที่เดียว บางคันก็จะสองที่นะคะ แล้วรุ่นนี้ รุ่นนี้ต้อง รุ่นนี้มันสีเนี่ยสีมันมันสีมัน สีมันฉูดฉาด สีมันเล้าใจมากเลยอะนะคะ ถ้าเป็น ผู้ชายรูปหล่อๆชายรูปมันมันเหมาะมันถ้าเปรียบเทียบสีก็เหมือนผู้ชายรูปหล่อๆมองปุ๊บรู้มองปั๊บรู้เลยโอ้ยหล่อมากเลยก็เหมือนกับรถคันนี้สีสันเขา สดใสเล้าใจนี่นะคะ เปรียบเทียบกันเพราะส่วนมากนี่ ส่วนมากมอเตอร์ไซค์ป้าเห็นจะไม่ค่อยเห็นสีฉูดฉาดนะจะเห็นสีแบบ แบบอ้อยส้อยสีอึมครึม <laughs> สีผู้ดีผู้ดีไฮโซนะ <laughs> เดี๋ยวจะงงว่าอ้อยส้อยสีอึมครึมเป็นไง คือมันสีสีไฮโซ สีผู้ดีผู้ดีแต่อันนี้มันเป็นสีรุ่นใหม่นะคะอันนี้อันนี้หนุ่มหนุ่มอีกนั่นนะคะ หนุ่มไฮโซที่สีสันเขาสดใสเขารุนแรง นะคะโอเคค่ะนี่จะเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ก็เป็นผู้ชายที่รุนแรงสีสันโอเคนะคะชอบคันไหนดีป้าชอบสีแดงก็รู้อยู่แล้ว ถูกหรือแพงป้าก็ขอแรงไว้ก่อนนะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามชมนะคะเดี๋ยวป้าจะพาไปชมมี อีกหลายคันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ